สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะพามาเข้าป่า หาเก็บดอกกระเจียวเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เพิ่งว่างนะครับ ไม่ได้เข้านาน นะครับ มัวแต่ว่าง พอดีเห็นเขาเก็บดอกเจียวได้เยอะมากนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะเหลือให้เราเก็บหรือเปล่านะครับ ก็สวัสดี วันสงกรานต์ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับ ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวเราไปหากันเลยนะครับว่า จะเหลือให้ เราแค่ไหนนะครับ นี่ครับ ต้นดอกกระเจียวนะครับ เห็นแต่รอยเขาเขี่ยจนเกือบจะหมดแล้วนะครับ เจอแล้วครับดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกสวยๆเลยนะครับ ดูครับ ดอกสวยมากครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งนะครับ ยังไม่ออกดอกสีขาวนะครับ เนื่องจากโดนฝนก็ดอกก็จะ ตุ้มๆสวยๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เจออีกดอกแล้วครับ นี่ครับ ดอกสวยๆเลยนะครับ ส่วนมากมันก็จะเหลือไอ้ตรงที่ ติดๆข้างๆถนนแบบนี้เลยครับ ถ้าเข้าไปลึกๆส่วนมากไม่ค่อยเหลือนะครับ ส่วนมากคนเขาจะเข้าไปหาที่ลึกๆ นะครับ ดอกสวยมากครับ ไปหากันต่อเลยครับ นี่ก็ออกดอกออกต้นมาใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ ออกต้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ขนาดเขาเข้ามาทุกวันนะครับ แต่ยังมีดอก บานๆสวยๆให้อยู่เก็บนะครับ สองดอกติดเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่ขนาดเราเข้ามาเก็บนะครับ ขนาดเขาเก็บทุกวันนะครับ ยังเหลือให้เก็บมากครับ ดูครับ เพิ่งมาแป๊บเดียวนะครับ เกือบ20กว่าดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ไปหาเก็บอีกก่อน เดี๋ยวมาพบกันนะครับ มาดูผลงานเก็บดอกกระเจียวของเราวันนี้นะครับ ก็ยังพอเหลืออยู่ให้เก็บบ้างครับ ขนาดเขาเก็บทุกวันนะครับ ยังเหลือเยอะอยู่ครับ วันนี้ก็เลย มาดู ผักอีนูนต่อนะครับ ต้นที่เราเคยปีนรอบก่อนนะครับ ข้างบนพอเห็นผลอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ มารอบนี้มดแดงเยอะมากครับ มดแดงเต็มเลยครับ เดี๋ยวลองปีนดูนะครับว่า จะเก็บได้หรือเปล่าครับผม ดูครับ ออกยอด ลูกกำลังเล็กๆครับ เดี๋ยวผลก็ใหญ่แล้วนะครับผลแก่แล้ว มดแดงเยอะจริงๆครับ ต้นสูงด้วยครับ ดูครับ สูงมากครับ ขอเก็บก่อนนะครับผม วันนี้เราก็เก็บแค่พอกินนะครับ ครับ ผลก็ได้อยู่หลายผลอยู่นะครับ ใบมันเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริก อร่อยมากครับ พอดีมดแดงเยอะ อีกอย่างวันนี้ลมแรงมากนะครับ นะครับ ได้ทั้งดอกกระเจียว ได้ทั้งผักอีนูนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ตามธรรมชาติแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ